ไอยรา มอเตอร์ Channel สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะคะ กับแอมมี่และน้องทีมนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะคะ ห้า คันนะคะ เป็น ISUZU DECA นะคะ GXZ สามหกศูนย์ แรงม้านะคะ คันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด ห้า คัน เป็นจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด สอง คัน จองไปแล้ว หนึ่ง คันนะคะ ห้าเก้า หนึ่ง คัน แล้วก็ หกสอง สอง คันนะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวจะพารีวิวใกล้ๆเลยนะคะ ราคาเปิดนะคะไปที่คันแรกก่อนเลยนะคะ ราคาเปิดนะคะ ปี ห้าเจ็ด นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสิบสาม กิโลนะคะ ตัวนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ผ่อนต่องวดนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกสิบ บาทนะคะ ห้า ปีนะคะ หรือว่า หกสิบ งวดนะคะ อันนี้นะคะสภาพเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ คันที่สองนะคะ คันนี้จดทะเบียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ผ่อนต่องวดอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท ห้า ปี หกสิบ งวดนั่นเองนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ คันที่สามนะคะ จะเป็นจดทะเบียนปี สองห้าหกสอง นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่สองล้าน เอ่อ สองล้านสามแสนบาทนะคะ ผ่อนต่องวดนะคะ อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ห้า ปี หกสิบ งวดนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตลูกค้านะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่แปด สามแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะคะ ตัวนี้หน้ากระจังเป็นโครเมียมนะคะ ตัวใหม่นะคะ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี สองห้าหกสอง นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองล้านสามแสนนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตลูกค้านะคะ ราคาผ่อนต่องวดก็อยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท หกสิบ งวด ห้า ปีนั่นเองนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลนะคะ หน้ากระจังเป็นโครเมียมนะคะเราจะพาชมนะคะ รีวิวคันนี้ก่อนเลยนะคะ จะพาชมนะคะ รีวิวข้างในนะคะ แล้วก็พาชมห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพข้างในก่อนเลยนะคะ และรอบคันนะคะ คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ได้สองวันนะคะ ตัวหน้ากระจังนะคะ เป็นแบบใหม่นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ถังน้ำมันนะคะ จุน้ำมันได้เยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ หกร้อย ลิตรนะคะ เดินทางได้ไกลนะคะ ส่วนยางนะคะก็อยู่ที่สภาพนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวบังโคลนนะคะ บังโคลนที่มากับรถเลยนะคะ ยังไม่แตกไม่หักเลยนะคะ ตัวคัสซีก็ไม่มีรอยบุบนะคะ เราจะพามาชมนะคะรีวิวข้างในของคันนี้นะคะคันนี้นะคะจะเป็นปี หกสอง นะคะเดี๋ยวจะพาชมเลขไมล์ก่อนเลยนะคะเลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนนะคะหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะตัวนี้นะคะสภาพข้างในนะคะพื้นเป็นยางนะคะยังใหม่อยู่เลยนะคะตัวหลังคานะคะก็ยังเหมือนรถใหม่อยู่เลยนะคะ จะพานะคะชมนะคะห้องเครื่องของคันนี้นะคะเป็น Isuzu ปี หกสอง นะคะตัวนี้นะคะสภาพข้างในนะคะตัวนี้นะคะมากับรถเลยนะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมคัสซีเดิมนะคะหัวเดิมนะคะ สายพานนะคะก็ยัง ใช้งานได้อยู่นะคะยังไม่ยานนะคะ เดี๋ยวให้ดูเพลานะคะคันนี้จะเป็นสองเพลานะคะนะคะรอบคันนะคะของคันที่สองนะคะข้างในห้องเครื่องและก็ข้างในห้องผู้โดยสารนะคะตัวนี้นะคะหน้ากระจังนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้กระทะล้อนะคะล้อเป็นแบบสิบน็อตนะคะ ยางยังใช้ได้อยู่นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้นะคะสภาพรอบคันนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ รถยังดียังสวยอยู่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไฟท้ายก็ยังสวยเหมือนใหม่อยู่เลยนะคะ จะพามาชมนะคะรีวิวข้างในห้องผู้โดยสารนะคะของคันนี้นะคะคันนี้จะเป็นปี หกสอง อีกคันหนึ่งนะคะตัวนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะคะเลขไมล์ไม่หลอกนะคะอันนี้เลขไมล์จริงนะคะดูหลังคานะคะก็ยังเหมือนรถใหม่อยู่เลยนะคะตัวหลอดไฟนะคะติดนะคะใช้งานได้นะคะเครื่องก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะตัวนี้นะคะหน้าคอนโซลนะคะก็ใช้งานได้ปกตินะคะอันนี้จะเป็นรีวิวข้างในของคันนี้นะคะ
นี้นะคะ
นี้นะคะจะเป็นห้องเครื่องนะคะของคันที่สองนะคะปีหกสองนะคะสายพานนะคะยังดีอยู่นะคะยังไม่ยานนะคะตัวเครื่องนะคะเสียงนิ่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูคัสซีนะคะคัสซีแล้วก็เพลานะคะไม่มีรอยบุบรอยหักนะคะ อันนี้นะคะเครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมคัสซีเดิมนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะตัวนี้นะคะรอบคันของปี สองห้าห้าเก้า นะคะตัวนี้ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะมีกันชนสเกิร์ตข้างล่างนะคะมาให้นะคะเปลี่ยนยางใหม่นะคะเป็นคู่หน้าสองเส้นนะคะ ถังน้ำมันนะคะเป็นถังน้ำมันนะคะแบบแปดร้อยลิตรนะคะตัวนี้นะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าเดินทางไกลได้ไม่ต้องกลัวน้ำมันหมดนะคะเป็นดีเซลนะคะ จะให้ดูรอบคันเลยนะคะบางโคนยังไม่มีรอยแตกหักนะคะบางโคนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะคะมากับคันรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะข้างในห้องโดยสารคันนี้นะคะเป็นปี ห้าเก้า นะคะ เลขไมล์ก่อนเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะแอร์ก็ยังเย็นอยู่นะคะ เครื่องก็ยังดีอยู่นะคะ ไฟก็ติดอยู่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาดูห้องเครื่องนะคะของปี ห้าเก้า คันนี้นะคะ สภาพยังเหมือนใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมคัสซีเดิมหัวเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพคัสซีนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยแตกรอยหักนะคะ เพลาก็ยังเป็นเพลาเดิมอยู่นะคะ ชมนะคะรีวิวรอบคันนะคะของคันนี้นะคะ ปี ห้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะหน้ากระจังก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูรอบคันเลยนะคะ อันนี้รถเพิ่งเข้าได้สองวันนะคะ ตัวนี้ยาอ่าน็อตนะคะ จะเป็นแบบแปดน็อตนะคะ บางคนก็มากับรถนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะคะ ไม่มีรอยแตกหักนะคะ ไฟท้ายก็เดิมๆนะคะ รีวิวนะคะข้างในรอบอ่าข้างในห้องผู้โดยสารนะคะของคันปี
ทั้งโลก
ห้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะเลขไมล์จริงนะคะ อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสิบสาม กิโลนะคะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ใกล้ๆนะคะ นะคะไฟนะคะใช้ได้นะคะ ติดทุกดวงนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพนะคะยังไม่ได้เก็บสีเก็บงานให้นะคะ ข้างในยังดีอยู่นะคะ ตัวหลังคานะคะก็ไม่มีที่จะหล่นลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องเครื่องด้านล่างเลยนะคะนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะของปี ห้าเจ็ด กันนะคะ ตัวนี้นะคะสายพานก็ยังดีอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะคัสซีนะคะก็ยังดีอยู่นะคะ ไม่มีรอยแตกหัก หรือว่ารอยไหม้นะคะ ตัวนี้นะคะเพลาก็ยังดีอยู่นะคะ
สำหรับลูก
เครื่องเดิมค้าท่านใดนะคะที่อยากจะมีรถคันแรกนะคะ หรือว่าอยากจะออกรถเพิ่มนะคะ ในกิจการของท่านนะคะ ออกรถที่ไอยาลานะคะ ออกไม่ยากนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะไอยาลานะคะ มีทั้งหมดสองสาขานะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะคะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ ตรงข้ามวัดเขาตะแบกนะคะ ทางเข้าวัดยางเอนนะคะ มาไม่ยากนะคะ มาชมรถจริงมาลองขับดูได้นะคะ ตัวนี้นะคะ เอกสารนะคะไม่ยากนะคะ เอกสารที่ใช้ออกรถนะคะ ก็จะมี statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ สัญญาจ้างงานนะคะ ทวิตห้าสิบนะคะ ถ้ามีนะคะ ตัวนี้นะคะเราสามารถดันเคสให้ท่านได้นะคะ ขอให้ท่านนะคะมาปรึกษาก่อนนะคะ มันออกรถไม่ยากของเรานะคะ มีรับประกันให้นะคะ สามสิบวันนะคะ ในส่วนของเครื่องและเกียร์นะคะ ตัวนี้นะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถที่ไอยรานะคะ ขับได้ทุกคันนะคะ สู้ทุกคันดันทุกเคส มีไฟแนนซ์นะคะ รับจัดหลายไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็ของเรานะคะมีทีมงานนะคะ โอนเล่มนะคะ รับจดทะเบียนนะคะ แล้วก็จดประกอบการให้นะคะ ฉะนั้นไว้ใจได้เลยออกรถที่เรานะคะ จบทุกอย่างเลยนะคะ จากการวันนี้นะคะ อยากจะฝากทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับช่องไอยรา มอเตอร์ Channel ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปหน้าและคลิปถัดไปนะคะ ส่วนเบอร์โทรและการติดต่อนะคะ เราจะทิ้งไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย